สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่าน วันนี้พามาทำบุญ ที่เดิมครับ วัดตะโก รถติดยาวเลยครับ วันอาทิตย์ซะด้วย จะมีที่จอดรถไหม คุณหญิงจอดตรงไหนจ๊ะ
เพราะว่าพี่เวียกลายเป็นป่าดันเรา
นี่ครับ ที่วัดเขากำลังสร้างใหม่มาช่วยเขาทำบุญ ดูคนครับแน่นเลยครับ โดยบารมีหลวงพ่อครับใครๆก็อยากจะมา ผมมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสมัง น่าจะ 6-7 ครั้งแล้วนะครับ ดูคนต่อคิว ข้างในเนอะ ตายแล้ว แล้วเราจะได้จอดกันไหม คนเยอะจริงๆครับ แล้วจะไปจอดตรงไหนได้เนาะ ตายแล้วตายแล้ว พี่เล็ก จอดข้างนอกแล้วก็แล้วเมื่อกี้ ดูคนก็หลั่งไหลครับ ต่อคิวเป็นพันเลยครับ กราบไหว้สรีระหลวงพ่อ ดูคนข้างในครับ ต่อคิวเป็นพันเลยครับ ร้านค้าก็เต็มเลย เยอะกว่าเก่า โอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวลงคลิปใหม่ให้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ